สวัสดีค่ะ จงมีแก่ ลูกศิษย์พลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้วันที่ 27 วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 นะคะ ย่ามาตามนัดค่ะ ทุกอาทิตย์ที่จะแจ้งข่าว นะคะ อันเป็นกุศลให้กับลูกศิษย์ทราบด้วยว่า เมื่อวานนี้วันที่ 26 สิงหา 2566 ค่ะ ย่ากับลูกหลานเหลนแล้วก็ คณะ สมาคมพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ ก็มีท่านนายกดร.วิชัยที่สืบเนื่องสืบไปจากย่าไปซึ่งย่าได้เป็นอดีตนายกแล้ว ได้ไปทำกุศลบริจาคเงินให้กับมูลนิธิสามสมเด็จเจ้าพระยา ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ วัดบ้านสมเด็จค่ะนะคะ ก็ มีความ ดีใจว่าอย่างน้อย ราชภัฏอันนี้ก็ได้ผลิต อุปราชพวกนักศึกษาออกไปมากมาย ก็บังเอิญ ท่านดร.วิชัยรูปขำดีท่านก็เป็นศิษย์เก่าด้วย ก็เราได้ไปทำการกุศล เพื่อจะได้ช่วยเด็กยากจนที่ มีไม่ดินไม่มีทุนทรัพย์รวมทั้งวัดเก่าโบราณหลวงพ่อย่าได้ทำกองทุน การศึกษาให้กับเด็กยากจนนั้นท่านก็ได้เอานำเงินไปบริจาคสมทบด้วย ค่ะย่าดีใจค่ะได้ทำกุศลนะคะ ได้ทำกุศลครั้งนี้ก็ให้ลูกศิษย์ทั้งหลายโมทนาบุญด้วยค่ะถือว่า ทุกอย่างที่ทำนี้ เราทำเพื่อ ชาติบ้านเมืองของเรา ทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันบำรุงรักษา ย่าบอกมานานแล้วว่าวิชาพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพนั้น ย่ามีความมุ่งหมายที่จะสร้างคน นะคะชาติจะมั่นคงประชาชนต้องมั่งคั่งประชาชนต้องมีปัญญาประชาชนต้องแข็งแรง พลเมืองแปลว่าพละของแผ่นดิน ย่าก็ตั้งอกตั้งใจนะคะก็ยังมีความปรารถนาว่า อยากจะให้ทุกคนได้สนใจในเรื่องที่จะมาฝึกหัด เรียนเรื่องของพลังจิตของเราเนี่ยค่ะ ถ้ามี ทุกคนมีเวลา นะคะแล้วยัง ได้รับข่าวดีจากรุ่นหนึ่งวัดนางชี ซึ่งย่าไปสอนสำเร็จมาเมื่อเดือนที่แล้ว ในวันที่เป็นมงคล คือถวายมหากุศลให้กับ พระพันปีหลวงด้วยนะคะเมื่อวันที่ 12 13 14 สิงหา ที่ผ่านมา ค่ะ ที่ผ่านมานั้นเราได้ประธาน คือท่านด็อกเตอร์ออนสิริ ท่านเข้มแข็งมากค่ะรุ่นหนึ่งนะคะ ได้รายงาน ผลที่ได้ไปเรียนมา3 วันวันนั้น ได้รายงานออนไลน์กัน แสดงผลว่าได้ปฏิบัติทำโยคะ ชาจักระ แล้วก็รักษาตัวเอง มีปัญหาก็ถามพวก master มา แสดงว่ามีความสนใจมาก ย่าดีใจค่ะที่ทุกคนสนใจ แล้วก็ท่านด็อกเตอร์ท่านก็เข้มแข็งนะคะคอยถามคอยอะไร เราก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์มากๆแต่ในเดือน กันยาเนี่ยค่ะสิงหากันยา วันที่16 17 18 กันยารุ่น2ก็จะเปิดขึ้น ก็รีบแจ้งข่าวนะคะ ก็ รีบสมัครไว้เพราะห้องประชุมนี้เราก็จำกัดจำนวนไม่เกิน100เพราะว่าจะได้ดูแลทั่วถึง เรารักษาให้ด้วยดูแลสุขภาพให้แล้วก็สอนโยคะ โยคะเนี่ยค่ะทำให้แข็งแรงนะคะ ป้องกันเชื้อโรคได้เพราะร่างกายมนุษย์ต้องเคลื่อนไหว ย่าบอกเสมอว่าในกายมนุษย์เราไม่มีอะไร มีแต่ธาตุ8ดินน้ำลมไฟ สีกลิ่นรสโอชะ มัดกันเป็นกลาบก็คือปรมาณูนั่นเอง แต่ว่าเราต้องคอยบำรุงรักษา เพราะมันเป็นต่อมฮอร์โมนทั้ง7ต่อมนั้นมีบางคนเข้าใจว่า ไปเที่ยวรักษาใครนั้นโรคจะเข้าตัว ย่าก็ไม่กล้าพูดนะคะเพราะเขาไม่เคยเรียนไม่เคยศึกษา และวิชานี้จะมาสอนทางออนไลน์ทำไม่ได้ค่ะมีคนบอกว่าทำไมย่าไม่สอนตามออนไลน์ ถ้าสอนอย่างนั้น มันก็ไม่ใช่เป็นวิชา งั้นอะไรต่ออะไรต่อไปก็สอนทางออนไลน์ทุกคน ติดในมือถือเรียนแล้วก็กองอยู่ตรงนั้น แล้วก็มันไม่เข้าใจลึกซึ้งเหมือนที่ได้ไปสัมผัส เราช่วยดู ร่างกายให้ด้วย เป็นโรคอะไรก็รักษาให้แล้วก็สอนให้รักษาตัวเองกำหนดสมาธิด้วยนะคะ ไม่ใช่หมายความว่าจะนึกจะใช้ก็ใช้ยังไง สอนโดยที่ไม่มีหลักเกณฑ์นั้นทำไม่ได้ค่ะ บางคนบอกให้สอนทางออนไลน์สอนไม่ได้หรอกค่ะก็จะกลายเป็นตลาดกลายเป็นไอ้เรื่องที่บางครั้งมันก็ไม่จริง แล้วคนเดี๋ยวนี้เชื่ออะไรก็เชื่อง่าย ไม่ได้ไตร่ตรองมาก่อนเลย ย่าก็มีความกังวลค่ะ โมหะมนุษย์นี่นะคะ จะทำลายโลก จะทำให้ก่อโรคภัยไข้เจ็บ ย่าฟังข่าวแล้วไม่ค่อยสบายใจ เพียงแต่ยกเมฆอะไรขึ้นมาก็ไม่ทราบ เกิดมีผู้วิเศษขึ้นมา ทุกคนไม่ได้ไตร่ตรอง ทุกคนไม่ได้ใช้ปัญญา นะคะ ที่จะไตร่ตรองว่ามันอะไรเกิดขึ้น ที่จะออกข่าว แล้วคนทำข่าวย่าก็ไม่เข้าใจ ไม่ได้ดูว่ามันสมควรหรือไม่ที่จะให้คนแตกตื่นไปเชื่อถืออะไรที่แปลกๆ หลายครั้งที่ผ่านมาบางคนก็ไปเอาพระมาทุศีล รดน้ำมนต์กระจายออกมา เป็นเพชรพลอย ซึ่งมันเป็นเล่นการเล่นกล พวกนี้ปราชิกทั้งนั้นหลอกลวงผู้คนนะคะ ขอให้จะเชื่ออะไรสร้างปัญญาซะก่อนค่ะ นะคะ ท่านมาเรียนพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพแล้ว ท่านจะเกิด ปัญญาขึ้นนะคะ มีสติสัมปชัญญะ เพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตสั่งแล้วสมองก็ทำงาน เมื่อสมองทำงานร่างกายแข็งแรงขึ้น คุณก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อ นักต้มตุ๋นทั้งหลาย ซึ่งขณะนี้มีมากมายเหลือเกิน นะคะ เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต้องช่วยกันค่ะ ต้องช่วยกัน ช่วยกันบอกว่าอย่างมงายเลย แห่กันไปไหว้อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งย่า ไม่เคยเชื่อถือ มีใครถามย่าว่า ย่าไปทำอะไรที่ไหนบอกไม่เลยค่ะ ย่า พยายามพิจารณาตัวเอง แล้วก็คิดว่า พยายามที่จะออกกระจายข่าวว่าทุกคนถ้าว่าง ตอนนี้3วันเท่านั้นเอง นะคะ ถึงจะงานหนักหน่อย แต่เราเต็มใจ ลูกศิษย์ของย่าทุกคนเป็นเมตตาอาสา ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าตั้งอกตั้งใจที่อยากจะช่วยเพื่อน ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ นะคะ แล้วก็ที่อาคารเราก็ยังเปิด รักษาถ้ามีเวลา จันทร์พุธศุกร์นะคะ ตั้งแต่9โมงก็อาจจะเสร็จประมาณ 11โมงประมาณนั้น มีคนมารักษาหรือมาปรึกษาหารือ เราก็ให้ความรู้ไป แต่ว่าเรียนไปแล้วไม่ใช่ไปกระจายข่าวนะคะ ไปเที่ยวสอนใครต่อใคร เพราะคุณไม่มีความสามารถ ที่จะสอนหรือส่งพลังให้เขาได้ มันมีลำดับขั้นตอน ฝึกแล้วไปมาฝึกแล้ว คุณจะเกิดมีความรับผิดชอบในตัวเอง นะคะ มีความรับผิดชอบในการที่จะดูแลตัวเองมากขึ้น มีระเบียบวินัยมากขึ้น ในการที่จะทำ ญาติตื่นแต่เช้าตี 5นะคะ อาบน้ำร่างกายเสร็จเรียบร้อย ก็สวดมนต์ แล้วก็ออกกำลังรักษาตัวเองทุกวัน ก็ยังเดินได้ 93 94 เจอคนไล่ๆกัน ซึ่งเขาก็นั่งไม่เดินไม่ได้แล้ว เราก็บอกว่าคนเราอายุมากนั้น ถ้ามีสุขภาพดีก็ไม่ต้องเป็นภาระอะไรนะคะ นั่นก็อยากจะบอกข่าวว่าเดือนกันยา 15 16 16 17 18 เนี่ยค่ะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ เสียเวลาเพียง 3 วัน คุณก็จะได้ความรู้ที่จะสามารถไปเป็นแพทย์ทางเลือก ประจำบ้านทุกบ้าน ลูกหลานอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันรักษา ให้เขาส่งพลังให้เขา เขาก็จะมีสุขภาพดีขึ้น อย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ค่ะ จากผู้รับนี่นะคะ ที่วัดเก่า ที่วัดนางชีก็ได้ ที่คุณสมบัติรูปขำดี ท่านมีเบอร์โทรศัพท์รับนะคะ รับทางออนไลน์ โทรไปปรึกษาได้นะคะ 089 775 4632 ค่ะนะคะ สมัครได้เพราะว่าเต็มแล้วเราก็ต้องปิดนะคะ เพราะฉะนั้น ไปฝึกเถอะค่ะ เพียงแต่แค่การออกกำลังนี่เหื่อก็ออกท่วมตัว การขจัดเอาของเสียออกจากร่างกาย ก็คือการทำโยคะ โยคะของเราไม่เหมือนโยคะทั่วไปนะคะ เป็นโยคะที่รับรองว่าคุณฝึกแล้วร่างกายของคุณจะสบายขึ้นค่ะนะคะ เพราะนั้นก็ทุกอาทิตย์ย่าจะพยายามที่จะหาข่าวดีๆ ข่าวมงคล เพียงแต่คุณโมทนาบุญคุณก็ได้บุญด้วยนะคะ อยากจะขึ้นสวรรค์ไม่ยากหรอกค่ะนะคะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราท่านบอกเลยว่าขอให้สร้างศรัทธา ศรัทธามั่นคงต่อพระพุทธศาสนานะคะ พระมหากษัตริย์นะคะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราศรัทธาในแผ่นดินที่เราอยู่ เราศรัทธาตัวเองว่าตัวเองมีความสามารถที่จะใช้อำนาจจิตมาช่วยรักษาตัวเองได้ มีศรัทธาแล้วต้องมีวิริยะ ก็คือความเพียร ความเพียรว่าต้องให้ตัวเองมีระเบียบวินัยตื่นแล้วนะชำระร่างกายแล้วเรียบร้อย ก็ต้องมาสวดมนต์ทุกเช้านะคะ ถือศีล แล้วก็รักษาตัวเองออกกำลังทำโยคะ แป๊บเดียวคุณไม่ต้องเสียเวลามาก พอทานข้าวแล้วก็ออกไปทำงานได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มีวิริยะคือความเพียร ความเพียรนี่เป็นหนทางแห่งความสำเร็จ แล้วก็มีวิริยะ มีความเพียร มี มีสมาธินะคะมีสมาธิ ก็จะเกิดปัญญา นะคะ ถือศีลด้วยนะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะทำให้เราร่างกายเราสดใสขึ้น ไม่ไกลเลยค่ะก็จะได้อยู่บนสวรรค์ด้วยนะคะค่ะสวัสดีนะคะทุกคนขอให้ทุกคนจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ คงพบกัน ในครั้งรุ่นที่2ที่วัดนางชีค่ะนะคะอยู่ถนนเทิดไทยเข้าซอย 41/1 ค่ะเข้าไป ก็จะพบห้องประชุมที่เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ